อย่างตอนแรกที่ทำก็จะสังเกตเท้า พอสังเกตแขนมือ พอถึงหัวมันก็จะแน่น
เพราะว่าคุณไม่ได้สังเกตที่เท้านะมันเป็นการจ้องเข้าไปที่เท้า จ้องกับสังเกตเท้ากระทบเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะ เวลาที่เรารู้สึกถึงกระทบอันนี้ตอนนี้คุณลองเคาะ หน้าตัก อันนี้จ้อง เห็นไหมมันตั้งใจ เคาะแต่ทีนี้ถ้าลองเคาะหน้าตักไปเคาะเล่นๆแล้วรู้สึกถึงกระทบเฉยๆเคาะเร็วเลยเร็วกว่านี้นิดนึง อันนี้ตั้งใจโอเคอย่างเงี้ย เห็นไหมตอนเนี้ยที่รู้สึกถึงกระทบเนี่ย ใจมันเบาเห็นไหม รู้สึกไหมใจเบากว่าเมื่อกี้ตอนที่เราตั้งใจ เอาจริงเอาจังกับการเคาะเนี่ยมันเป็นอีกแบบนึง แต่ตอนที่รู้สึกถึงกระทบเร็วๆมันจะรู้สึกว่าในหัวเราเบา ในใจเราเนี่ยมันคลาย สังเกตถึงข้อแตกต่างออกไหม ตอนนี้มันจะแค่นิดเดียวนะ แต่ลองไปสังเกตดูเวลาที่เรารู้เท้ากระทบจริงๆนะ ถ้าเป็นแค่กระทบอย่างเดียวแล้วไม่จ้องเข้าไปไม่นึกถึงเท้ามากเกินไปนะแต่นึกถึงกระทบความรู้สึก ที่มันฟ้องตัวเองอยู่ว่าความรู้สึกกระทบเป็นยังไงเนี่ย ใจเราจะเบา มันเบาทันทีที่รู้สึกถึงกระทบ แต่ถ้าหากว่า เราไปนึกถึงรูปร่างของเท้า ไปนึกตั้งใจ ว่าเนี่ยเท้าเรากำลังย่างซ้ายย่างขวาย่างซ้ายหรือย่างขวาอยู่เนี่ย มันจะมีอาการเหมือนกับแน่นๆขึ้นมา อันนี้เรียกว่าเพ่งเกินไปเพ่งมากเกินไปนะอย่างตอนนี้เพ่งมากเกินไป ตั้งใจมากเกินไป คือพอพยายามที่จะ รู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินกว่าที่จะจำเป็นนะมันจะมีอาการยึดมันจะมีอาการหน่วงขึ้นมาตอนนี้มันยังมีความกระวนกระวายอยู่ รู้สึกไหมมันมีความกระวนกระวายมันจะมีอาการวิ่งวิ่งอยู่ ตัวนี้แค่เรารับรู้ตามจริงเมื่อมันมีความกระวนกระวายมันจะหายไปให้ดู แต่ถ้าหากว่าเนี่ยตอนนี้มันยังอึ้งอึ้งอยู่นิดนึงจะรู้สึกอึ้งอึ้งต้องหายใจสบายสบาย หายใจเหมือนกับเราหายใจเป็นปกติเราไม่ได้ตั้งใจที่จะดูลมหายใจนะแต่แค่ มีการรับรู้ว่าเนี่ยเราหายใจอยู่ แล้วมีอาการเหมือนกับยังคาคาหน่วงหน่วงอยู่กลางอก แค่รับรู้ มันก็จะเหมือนกับไอ้ภาวะที่มันกำลังปรากฏอยู่จริงๆเนี่ยปรากฏให้เราเห็นแบบง่ายๆ ไม่ได้ไป จับยึดอะไรแน่นหนาอย่างตอนนี้มันทื่อไปละ คือตอนที่รู้สึกทื่อเนี่ยมันจะมัวมัว มันจะเหมือนไม่ตื่น มันจะเหมือนจมๆลงไป เห็นความแตกต่างนะเนี่ยลองไปสังเกต เรื่อยๆแล้วก็ถ้าหากว่าสามารถสังเกตไอ้การเคาะที่หน้าตักได้มันก็จะสามารถไปสังเกต ฝ่าเท้ากระทบได้เช่นกันมันเป็นอันเดียวกันแบบเดียวกันนะ อันนี้มันเริ่มตื่นขึ้นมา เห็นความเบาไหมรู้สึกถึงความเบาขึ้นกว่าปกติไหม คือมันจะไม่ยึดไม่มีอาการเหนียวเหนียวไม่มีอาการแน่นๆ
ก็ยังงงๆอยู่
แต่อย่างน้อยแยกได้นิดนึงใช่ไหมถึงความแตกต่างนะว่าตอนที่มันไม่ยึดมากเนี่ยเราจะรู้สึกสบายขึ้น ไอ้ความรู้สึกสบายขึ้นนั่นแหละคือเครื่องบอก ของคุณมันจะไม่สบายทั้งหมดทันทีหรอกเพราะว่ามันมีอาการจับแน่น มาค่อนข้างนานนะฝึกแบบยึดแน่นมาค่อนข้างนาน เหมือนกับบางทีเนี่ยเราสังเกตในระหว่างวันก็ได้ในชีวิตประจำวันเนี่ย บางที มีปัญหา สมมติว่าแก้ไขลุล่วงไปแล้วเนี่ย คนอื่นเขาดีใจกัน บางทีเรารู้สึกคาอยู่ คือไม่ได้ดีใจสุด มันเหมือนมีกังวลอะไรอยู่เล็กๆว่าจะเกิดขึ้นอีกต่อไปหรือเปล่านะจะมีอะไรปัญหาแบบเดิมกลับมาไหมอะไรทำนองเนี้ยมันจะคล้ายๆเราเป็นคนที่มองเห็นปัญหาเนี่ยว่ามันมีสิทธิ์เกิดขึ้นยังไงบ้างนะแล้วก็จะใจเนี่ยมันจะจับยึดกับไอ้ตัว ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น มากกว่าไอ้ตรงที่เรา แก้ไขปัญหาลุล่วงไปแล้ว คือนึกออกไหมคนปกติเนี่ยพอแก้ไขปัญหาลุล่วงไปเนี่ยมันจะสบายใจโล่งอกเฮ้กันใช่ไหม แต่ของคุณเนี่ยมันจะมีคาอยู่ลึกๆว่าต้นตอของปัญหามันยังอยู่หรือเปล่า มันจะไม่ดีใจไปสุดๆถึงแม้ว่าเราจะมีส่วนในการที่จะแก้ไขปัญหาอะไรได้ จะคล้ายๆมีความคาใจพูดง่ายๆเป็นคนที่มีความคาใจ กับต้นเหตุ ของปัญหานะ และอันนี้เหมือนกัน คือปฏิบัติไปแบบไหนก็แล้วแต่ มันจะมีความรู้สึกคาใจ ไอ้ความคาใจมันเกิดจากอาการที่ใจของเราเนี่ยยึดแน่น ตอนนี้ค่อยดีขึ้นมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆซ้อมบ่อยๆนะใช้วิธีเคาะนิ้วอย่างนี้แหละและรับรู้เฉพาะไอ้สิ่งที่มันฟ้องอยู่ปลายนิ้วกับไอ้ต้นขาของเราเนี่ยมันฟ้องความรู้สึกยังไงเราเอาแค่นั้น แล้วไม่ไปนึกจินตนาการมากไปกว่านั้นเนี่ยอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยโอเค อย่างเนี้ยอยู่ในจุดที่เกือบสมดุลแล้วคำว่าสมดุลคือว่ามันรู้อยู่ นะแล้วก็ไม่ได้เพ่งมากเกินไป